นะครับ พี่น้องลำปาง คุณสุพันธ์วงกินีพี่น้องลำปาง คุณวิทูลวงมาวงวันพี่น้องลำปาง ก็เชิญคุณปิยพลวงกินีนะครับ พี่น้องลำปางนะครับ คุณพ่ออุดมตาให้นะครับ ถวายรูปต่อไปนะครับ คุณเจงจิตพดุงพันธ์นะครับ เป็นท่านต่อไปครับ ท่านต่อไปขอเชิญคุณชูศักดิ์ศรีพุทธาคงจะเป็นพี่น้องลำปางเช่นเดียวกันนะครับ และขอเชิญคุณเกรียงไกรวงกินีนะครับ ถวายพระเจ้าพระสงฆ์องค์เณร ถ้าถวายหมดแล้วท่านสุดท้ายมามอบพ่ออาจารย์เป็นปฏิกละ พ่ออาจารย์หัวดงโดยกันนะครับพ่ออาจารย์ พนอนโตยนะครับสองพ่ออาจารย์บละบะกว้างนะครับ นี่เป็นหินเป็นหอย สองท่านสุดท้ายมาบนเพครับมาที่พ่ออาจารย์ไปเนอะสองท่านสุดท้ายมาครับ มอบพ่ออาจารย์ในกันและมอบพ่ออาจารย์หัวโดงพ่ออาจารย์มานั่งใกล้ๆสั่งคนได้เกณฑ์เอา เกณฑ์ที่นี่แหละครับ ท่านสุดท้ายประเคนพ่ออาจารย์หัวโดงนะครับ ครับได้กินได้ทานเต็มอกเต็มใจได้ถวายพร้อมกันเนอสาธุนะครับ กลับนั่งที่รับรองก็ได้หยาดน้ำที่เก้าอี้สบายเนอะท่านนั่งเมินมาได้นะครับ เชิญเลยนะครับท่านนั่งได้ก็นั่งกันเลยถ้านั่งมาได้ลุกไปนั่งที่เก้าอี้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ อนุคันใจ คนเฮาประเดี๋ยวเกยเก้าอี้ไปนะครับนั่งกับพื้นมันก็ได้ เชิญได้กรวดน้ำรับพรนะครับ เอาน้ำกรวดด้วยท่านผู้มีเกียรติโดยนะท่านผู้อดีต ผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงรายโดยเนอร์หยาดน้ำณบัดนี้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเป